ที่ 44 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
คุณกลับไปทำคุณ
สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่ 1มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ อัตราค่าตั๋วโดยสารเข้ากรุงเทพท่านละ 341 บาทนะครับโปรดทราบครับขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 44 ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะครับ
ตอนนี้รถช้า เอาตัวนี้ออกก่อน 7:30
โปรดยืนห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะครับสักครู่รถเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1นะครับโปรดอย่ายืนถ่ายขบวนรถใกล้เส้นสีเหลืองนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ
อะไรบ้างให้แบบ
ที่นี่สถานีนครปฐมที่สถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถไปสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน